สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงหัวข้อหนึ่งที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันอยู่ในใจอย่างแน่นอนเลยครับผมคืออะไรนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงว่าทำไมรถเก่าๆรถคลาสสิกเนี่ยนะครับผมถึงมีราคาแพงมากๆเลย หลายร้อยล้านเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแพงกว่ารถใหม่ๆอีก ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับผมเทียบสมรรถภาพกันแล้วครับผมมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับรถยุคใหม่เนี่ยดีกว่าแน่นอน 100% นะครับผมดีกว่ามากๆด้วยนะครับแต่ทำไมรถเก่าๆเนี่ยมันถึงแพงเหลือเกินในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปหาคำตอบกันนั่นเอง เรามาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยนะครับผมเราต้องพูดกันตามความจริงก่อนนะครับว่าคนที่จะเอื้อมถึงในรถคลาสสิกที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเก่าเก็บรุ่น limited รุ่นพิเศษเลยเนี่ยอันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงรุ่นเก่าๆที่แบบคนเขาเล่นกันธรรมดาที่ราคาขึ้นอะไรแบบนี้นะแต่เราจะเน้นไปที่รุ่นพิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่แบบว่ามันราคาพุ่งแบบเกินกว่าราคาค่าตัวจริงๆของมันเนี่ยเป็น10เท่าหรือเป็น100เท่าเลยนะครับทำไมไอ้รถคันนี้มันถึงพิเศษกว่ารถรุ่นอื่นกันล่ะหนึ่งเลยนะครับผมเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่รวยมากๆเนี่ยเวลาเขาจะซื้อรถเป็นร้อยล้านกันอ่ะเขาไม่ได้ซื้อมาขับหรอกครับผมเขาซื้อไปเก็บกันซะส่วนใหญ่ครับหรือไม่ก็ซื้อไปเนี่ยเอามาขับสักที2ทีที่เหลือก็เก็บแล้วนะครับและมูลค่ามันอยู่ตรงไหนกันเหล็กมันดีกว่าอันอื่นอย่างนั้นเหรอก็ไม่ใช่นะครับผมเขามองมันเป็นเหมือนงานศิลปะนั่นเองงานศิลปะเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าแล้วมันมีมูลค่ายังไงนะครับผมบางรูปเนี่ยโอ้โหมันเป็นรูปโล่งๆเลยมีขีดอยู่ขีดเดียวราคาเป็นร้อยล้านนะครับผมคือสิ่งที่คนรวยมากๆเนี่ยเขาซื้อกันเนี่ยนะครับผมนอกจากความสวยงามแล้วว่าอุ้ยรุ่นนี้มัน limited มันเป็นรถคันแรกของรุ่นนี้ของลายผลิตนี้อันนี้คือหนึ่งในปัจจัยแล้วถูกไหมมันเป็นแบบตัวพิเศษเลยพิเศษ limited มากๆมันมีจำนวนน้อยมากๆอันนี้ปัจจัยที่1ครับปัจจัยที่2เลยนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องด้วยว่ารุ่นเนี้ยของยี่ห้อนี้มันมีส่วนกับประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้หรือเปล่า เช่นรถ DB อย่างเงี้ยรถของเจมส์บอนด์อย่างเงี้ยนะครับผมคนที่เป็นแฟนคลับเจมส์บอนด์เนี่ยเฮ้ยถ้ามันมีรุ่น limited อันนู้นอันนี้มานั่นแหละครับราคาก็จะแพงนะครับผมและสิ่งที่เพิ่มความแพงเข้าไปเนี่ยนะครับผมจริงๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเหมือนกันเลยแค่ใส่ความว่า limited เข้าไปอ่ะมันก็ราคาพุ่งแล้วถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อเนี่ยเขาซื้อเรื่องราวของรถเขาไม่ได้ซื้อแค่ไอ้เครื่องยนต์กับโครงรถนั้นหรอกแต่รถนั้นอ่ะมันมีเรื่องราวอยู่ต่างหากเลยครับมันคือประวัติศาสตร์ของแบรนด์มันคือประวัติศาสตร์ของวงการรถยนต์รถคันนี้คือรถคันแรกที่ drift ได้แบบรอบสนามเลยอะไรก็ว่าไปรถคันนี้เป็นรถที่ครอบครองสถิติอันดับหนึ่งของเนอร์เบิร์กลิงมานานกี่ปีนั่นแหละครับผมคือสิ่งที่เขาซื้อกันมันคือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่ถูกฝังที่ถูกถ่ายทอดลงมาอยู่ในรถยังไงนะครับผมเพราะไม่อย่างนั้นน่ะคงไม่มีใครซื้อหรอกนะครับผมรถรุ่นเก่ายังไงก็แพ้รุ่นใหม่เห็นถูกไหมรุ่นใหม่ไม่ต้องทำแรงกว่าดีกว่าขับสบายกว่าขับควบคุมได้ดีกว่าโอ้โหทุกฟังก์ชันมันดีกว่าหมดอยู่แล้วนะครับผม นอกจากนั้นเองมีปัจจัยอะไรอีกไหมนะครับผมนอกจากหนึ่งเลยคือมัน limited ถูกไหมสองเลยคือเขาต้องการซื้อความเป็นประวัติศาสตร์ เขาต้องการซื้อ story ของรถคันนั้น อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับผมอันนี้อาจจะฟังดูเหมือนเล่นๆนะครับผมแต่เป็นเรื่องจริงนะครับผมก็คือมีไว้ขิงกันนะครับผมเฮ้ยอันนี้มันพูดเล่นมาเนี่ยจริงๆครับผมผมเคยอ่านเจอมา แล้วก็ครูของผมที่อยู่ที่อเมริกา คือเขาเคยสอนที่คณะผมเว้ยแต่เขาเป็นคนบ้ารถมากตอนนี้เขากลับไปอเมริกาแล้วไปเรียนปริญญาเอกต่อ ก็เรียกได้ว่าบ้านเขารวยมากนะครับผมแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนเคยไป road trip ไปแรลลี่อะไรแบบนี้นั่งแบบ918 Spider ของแบบ Porsche อ่ะเป็นแบบว่าเป็นรถไฮเปอร์คาร์ของ Porsche เลยนะครับผมตัวแบบ Weissach Package ด้วยนะครับก็คือแบบรุ่นโคตรเทพอ่ะเขาก็บอกว่าเศรษฐีที่อเมริกามันจะมีแบบนี้เว้ยก็คือแบบมีอะไรที่แพงอ่ะกูเอาไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวจะได้เอาไปขิงกับเศรษฐีที่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งเพราะคนที่แบบว่าเป็นเศรษฐีที่อเมริกามันรวยแบบรวยมากๆนะครับผมรวยแบบหลักร้อยล้านดอลลาร์ขึ้นอย่างเงี้ยหรือว่าแบบหลัก billion อ่ะคือมันไม่ได้แค่รวยอ่ะมันรวยโคตรๆอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมเศรษฐีเองก็มีนิสัยชอบขิงกันเหมือนกันนะครับผมแบบว่าเฮ้ยรุ่นนี้กูมีนะอ่ะมันไม่มีขายแล้วอะถูกไหม กูได้มาก่อนเลยคือจบนะครับผมไม่ขายแล้วอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุผลแปลกๆที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยจนได้มาคุยกับครูคนนี้เหมือนกันนะแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกไหมจริงมันก็อาจจะมีเหตุผลส่วนตัวอะไรอีกแหละครับผมแต่นี่ก็คงจะเป็นเหตุผลหลักๆแหละนะครับผมบางทีการซื้อของเนี่ยมันอาจจะต้องมีเหตุผลก็ได้นะหรือไม่ต้องมีก็ได้นะครับผม เราจะซื้อ Ferrari รุ่นนี้เป็นรุ่น limited เลยเพราะมันมีเรื่องราวแต่มันมีอีกแบรนด์หนึ่งที่เราไม่ได้ชอบเลยแต่เรารู้ว่ามัน limited ซื้อมาหน่อยแล้วกันนะครับผมเอามาด้วยอะไรแบบเนี้ยตังค์มันเหลือชอบรถอยู่แล้ว <laughs> แบบนี้ก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็คงจะเป็นเรื่องราวแล้วแหละครับผมที่สรุปกันได้ง่ายๆเลยว่าทำไมรถคลาสสิกเนี่ยมันถึงแพงนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมัน beyond ไปแล้วไงคือคนรวยเขาก็ซื้อกันได้หมดแล้วอ่ะจะแบบแลมโบรุ่นใหม่นู่นนี่นั่นมันก็แบบมีเหมือนกันทุกคนนะมันต้องการความ unique เว้ยมันต้องการความที่แบบกูมีคนเดียวกูเป็นส่วนร่วมแห่งประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Drive World ในวันนี้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลยหรือถ้าผมพูดผิดไปหรือท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รวยโคตรๆสะสมรถคลาสสิกเนี่ยอาจจะมาให้เหตุผลเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมยังไงก็ฝากเรื่องราวนี้ไว้ด้วยเพราะตัวผมเองก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้รวยอะไรไม่ได้มีรถเป็นร้อยคันนะครับผมก็ฟังมาจากที่คนอื่นเขาพูดกันมาแล้วพยายามจะมาถ่ายทอดให้กับทุกคนฟังกันก็เรียกได้ว่าเราอันนี้พูดกันตรงๆว่าเราไม่ได้รู้เองเราไม่ได้ประสบพบเจอกับประสบการณ์นี้มาด้วยตัวเองก็อาจจะไม่ได้สามารถเล่าให้มันแบบตรง 100% ได้นะครับผมยังไงก็ขอฝากเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ